ไปไหนกำลังถ่ายคลิปครับ แขนแบบ
เป็นการแปรงฟันครั้งแรกบนรถ
จริงอ่ะปง ลำบากเลยขนาดนี้อ่ะเราทำอะไรกันโย ขากับประตูรถนี่มันช่าง เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
เห็นแล้วท้อ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่อง OUMTTP Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะ อุ้มจะมาทำ challenge อยู่บนรถทั้งวันนั่นเองเนอะซึ่งการใช้ชีวิตบนรถเนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างเนอะแต่ว่าแบบบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น คือการใช้ชีวิตบนรถเนี่ยหมายถึงว่าคือเปลี่ยนรถให้เป็นบ้านเลยนั่นเองนะคะ คือเราจะแบบว่าอยู่บนรถนั้นเลยแบบกินนอนทุกอย่างบนนั้นนะคะ ซึ่งวันนี้อุ้มจะทำเนี่ยก็คือจะหิ้วแบบว่าหมอนผ้าห่มไปนอนบนรถด้วยนะคะ แบบว่าจะเริ่มทุกอย่างเลย ซึ่งอุ้มเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่การแปรงฟันเลยนะคะ บนรถตั้งแต่เช้าเนี่ยอุ้มก็คืออาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่แปรงฟันแล้วก็ล้างหน้านะคะ แล้วก็บำรุงทุกอย่างบนตัว เดี๋ยวอุ้มก็จะแบบว่ามาจัดของก่อนนี่คือยังไม่ได้จัดเลยนะคะ คือเตรียมของไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้จัดเข้าใส่กระเป๋านั่นเอง ของก็ค่อนข้างที่จะเยอะในระดับหนึ่งนะ แบบว่า เยอะสุดๆอุ้มก็จะค่อยๆแบบว่าทยอยของเข้ากระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าใบนี้ ก็อย่างแรกนะคะอุ้มจะเอาตัวน้ำเกลือเนี่ยยัดเข้าไปก่อนเพราะว่า มันหนักหลายคนก็จะงงว่าเอาน้ำเกลือไปทำไม เพราะว่าอุ้มเนี่ยใส่คอนแทคใช่ไหมแล้วก็เราอะอยู่บนรถทั้งวันด้วยบางทีแอร์มันจะเข้าตา เราก็ต้องเอาน้ำเกลือเนี่ยไปล้างตาด้วยนะคะ ระหว่างทางหรือเพื่อแบบรู้สึกอึดอัดตาจะได้ถอดออกได้นะ แล้วก็มีนี่ด้วยสำลีเอาไว้เช็ดหน้านะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเพราะอุ้มเป็นคนที่ล้างหน้าเสร็จจะไม่เช็ดด้วยผ้าขนหนูนะคะ ช่วงนี้จะใช้เป็นแบบไม่ทิชชู่ก็สำลีแล้วก็จะชุบโทนเนอร์แล้วก็เช็ดทำให้หน้าแบบสะอาดมากขึ้นด้วย ชุบ แว่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญกับชีวิตอุ้มมากๆ เพราะว่าถ้าไม่มีอุ้มก็จะมองไม่เห็น แล้วก็ต่อไปเราก็จะ ใส่พวก นี่ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็จะวางไว้ มีพวกยาแล้วก็แมสด้วยนิดหน่อยเผื่อแบบว่าจะลงไปซื้ออะไรให้กิน แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกสกินแคร์และที่อุ้มจะใช้แบบทั้งตัวเลยนะคะ ก็เริ่มที่อันนี้กว่าน้ำหอมคืออุ้มจะเอาน้ำหอมไปเพราะว่าเป็นคนที่ชอบน้ำหอมอยู่แล้วด้วยแล้วก็จะค่อยๆยัดของต่างๆเข้าไป แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อุ้มขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเอง เป็น item ที่อุ้มขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับการดูแลผิวหน้าของอุ้ม คือจริงๆเขาจะมีเป็นแบบขวดด้วยนะคะ คือจะเป็นขวดแบบประมาณนี้นี่คือถ้าเราหิ้วไปเป็นขวดเนี่ยอาจจะแตกด้วยเนาะเพราะเป็นขวดแก้วอะไรอย่างนี้เนาะเราแบบอยู่บนรถเนี่ยมันจะโคลงเคงเพราะฉะนั้นอุ้มก็จะหิ้วแบบซองใบนั่นเองค่ะ มันจะได้สะดวกกับการแบบว่าจัดกระเป๋าด้วยแล้วแบบตอนนี้กระเป๋าอุ้มแน่นมาก คือถ้าเอาเป็นขวดไปอีกเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไปชนกับอย่างอื่นแล้วก็แตกกลางทางได้ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นซองไปดีกว่านั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจัดของบนรถกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวอุ้มจะหิ้วหมอนไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถค่ะลืมใส่ชาร์จกับหูฟังด้วย เยี่ยมยอดจริงๆ ก็ตอนนี้นะคะ อุ้มก็ย้ายขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะคะ ทุกคนก็คงจะเห็นสภาพในการแบบว่าย้ายของต่างๆขึ้นมาบนรถเนาะของบนรถที่มีตอนนี้นะคะ ก็คือจะมีพวกสกินแคร์ตรงนี้ที่อุ้มเตรียมตั้งแต่ที่บ้านนะคะ จะมีคอมด้วยเอาไว้เล่นระหว่างทางแบบ เพื่อเหงาเพื่ออะไรเงี้ยมาดูซีรีส์ฟังเพลงอะไรก็ผ่านคอมได้นะคะมีเครื่องสำอางด้วยนะคะแล้วก็จะมีพวกของกินต่างๆนะคะซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยอุ้มก็จะต้องแปรงฟันก่อน นะคะ
คิดว่า challenge นี้ยากปะ
ยากตั้งแต่แรกเลยค่ะแบบว่าขึ้นมาปุ๊บคือแขนแบบ
อยากได้รถตู้เลยอะ
ทีหลังเอารถตู้นะ <laughs> มันแบบว่าอึดอัดเหลือเกินเพราะจริงๆก็ยังไม่เคยแปรงฟันที่บนรถนะคะแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะแปรงด้วยบนรถท้อปรงไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วรถเราก็เล็กเหลือเกิน นึกสภาพตัวเองตอนล้างหน้าไม่ออก มันจะเอายังไงดีวะเนี่ย <laughs> ยากเขินอะ ตลกอะ
เป็นการแปรงฟันครั้งแรกบนรถ
จริงอะปง วันนี้เราจะไม่เอาตัวออกจากนอกรถนะคะเลยนะยกเว้นแต่ว่าเวลาล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างงี้ อ่ะแล้วก็ต่อไปเป็นการล้างหน้าที่อุ้มมีความรู้สึกว่า <sighs> จะล้างยังไงดีนะ อุ้มก็คงจะต้องเปิดประตูเพื่อไปล้างหน้านะคะเพราะไม่งั้นมันจะเละเทะไปหมดแล้วนะคะบนรถเรา อย่างแรกนะคะจะต้องมีผ้าขนหนูในการคลุมไปก่อนเพราะไม่งั้นมันจะเละไปหมดเลยนะคะแล้วคือแบบที่นั่งสูงมากตาเอ้ยประตูเสร็จชึบ ลำบากเลยขนาดนี้เราทำอะไรกันโย ก็เดี๋ยวอุ้มจะย้ายไปข้างหน้าดีกว่านะคะอุ้มจะแต่งหน้าแล้วก็ ทำทุกอย่างบนหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกินข้าวด้วยเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยแสงมันดีกว่าข้างหลังนั่นเองช่วงย้ายมาข้างหน้าแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยที่อุ้มจะต้องทำคือการ ใช้ทรีทเมนต์ในการเช็ดหน้านะคะเพราะว่าหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็จะต้องเช็ดหน้าด้วย พอและเปลือง ส่วนการบำรุงนะคะอุ้มจะใช้เจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ skinsista นะคะคืออุ้มเห็นเจ้าแบรนด์เนี้ยเนี่ยรีวิวแบบคนรีวิวเยอะมากๆเลยนะแล้วก็เพื่อนๆน่าจะรู้จักแบรนด์นี้กันมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยดังมากๆเลยนะอุ้มก็เลยแบบซื้อมาลองใช้ดีกว่าที่ผิวอุ้มแบบว่าขาวใสนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะไร้สิวเนี่ยเพราะอุ้มใช้เจ้าตัวนี้เลยคือก่อนหน้านี้อุ้มเป็นคนที่มีปัญหาสิวแบบเยอะมากๆทั้งสิวผดสิวอักเสบสิวแบบ ทุกอย่างนะคะบนหน้าแต่คือพอใช้เจ้าตัวเนี้ยมันก็คือทำให้สิวเราเนี่ยลดลงไปเยอะเลยนะคะแบบสิวแบบเริ่มมีน้อยลงแล้วนะคะพวกสิวต่างๆซึ่งวันนี้อุ้มเอามาให้ดูทั้ง2สูตรเลยก็คือเป็นสูตรสีเหลืองแล้วก็สูตรสีส้มนั่นเองนะคะแล้วก็อุ้มบอกก่อนเลยนะคะว่าอุ้มเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะแต่ว่าอุ้มใช้ตัวนี้แล้วไม่แพ้นะคะแล้วก็สูตรที่อุ้มชอบใช้จะเป็นสูตรนี้เลยค่ะเป็นสูตรสีเหลืองนะคะเป็นสูตรวิซีคือเวลาใช้เนี่ยมันจะทำให้หน้าแบบขาวใสนะคะแล้วก็แบบบำรุงด้วยก็ลดจุดด่างดำนะคะอุ้มก็เลยชอบสูตรนี้มากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นเลมอนแบบอ่อนๆด้วยนะใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยคือเห็นได้ชัดเลยว่าพวกรอยสิวหรือว่าจุดด่างดำต่างๆเนี่ยคือมันลดลงไปเยอะมากๆแล้วหน้าก็คือขาวขึ้นสว่างขึ้นมากเลยนะคะคุณแม่ก็บอกอยู่ว่าหน้าใสขึ้นด้วยนะตัวนี้ก็คือฉันรับปลื้มมากอุ้มก็จะทาบนหน้าก่อนนะคะเพื่อเป็นการบำรุง แล้วก็อีกซองหนึ่งนะคะเป็นสูตรเคลียร์สิวนะคะ ตัวนี้คืออุ้มจะใช้ในช่วงที่เวลาอุ้มมีสิวเยอะๆนะคะพวกแบบประจำเดือนอะไรเงี้ยมาสิวมันก็จะขึ้นมาเยอะมากๆนะคะอุ้มก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าสิวมันลดลงไปเยอะมากๆนะคะ แบบทาแค่คืนเดียวสิวก็คือยุบลงไปสมคำล่ำลือเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะซองละ 49 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คือดีมากๆเลยแบบดีถึงขั้นที่ว่าอุ้มต้องไปซื้อแบบเป็นแบบขวดที่วัตสันแล้วอะก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ skinsista เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่า ก็ตอนนี้นะคะอุ้มก็ไลฟ์อยู่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาบางช่วงในนี้ไปใส่ในคลิปด้วยนะ ไปไหนกำลังถ่ายคลิปครับ สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหยิบของมากินกันดีกว่า ก็คือเจ๊ลุงเตรียมเสบียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีในถุงนี้แล้วก็มี น้ำด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวน้ำเราค่อยหยิบ อย่างแรกที่เห็นเลยคืออันนี้ เนี่ยมี2รสด้วยแต่มา เดี๋ยวเรามารีวิวด้วยอันนี้แต่ขอหาข้าวก่อน มีเลด้วย2ห่อ มี อะไรก็ไม่รู้ที่จะลงซื้อมาให้นะคะ มีโอริโอด้วย แล้วก็มีอีก ทำไมมันน้อยจังล่ะ มีประมาณนี้แล้วก็มีข้าว ที่ไม่รู้จะลุงซื้อข้าวอะไรมาให้ อ๋อย เป็นข้าวอันที่อุ้มชอบมากอันนี้เป็นข้าวผัดไก่เกาหลีคืออร่อยมาก แล้วก็อุ้มนะคะหยิบกีตาร์มาด้วยนะ ก็คือ เราจะมาลองดูกันว่าเราจะเล่นกีตาร์บนนี้ได้หรือเปล่า เป็นงาน challenge แบบใหม่ แต่เราจะมากินข้าวกันต่อนะคะ การกินข้าวบนรถเป็นอะไรที่ลำบากมากอุ้มบอกเลยแล้วยิ่งเป็นเวลาที่แบบว่าถ่ายคลิปด้วยคือจริงๆกินข้าวบนรถมันไม่ลำบากแต่ว่าพอเราถ่ายคลิปด้วยอะเราต้องคอยระวังว่าแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอุ้มก็ต้องจับกล้องอีกเพราะว่าอะไร เพราะมันมีสะพานคืออุ้มจะให้ทุกคนดูมันไม่ใช่แค่อุ้มคนเดียวเว้ยทุกคนเวลาทุกคนเห็นคนอื่นเขาถ่ายคลิปทุกคนต้องเข้าใจ feel ว่าแบบวางกล้องบนรถแล้วแบบถ่ายอย่างเงี้ยมันจะมีสะพานมันจะมีทางโค้งใช่ป่ะแล้วเวลา แบบคนอื่นถ่ายคลิปอะทุกคนตอนแรกคืออุ้มก็แบบเอ้ยเขาคงถ่ายง่ายๆแหละคงจะไม่อะไรมากพออุ้มถ่ายเองเท่านั้นแหละโอเครู้เรื่อง ค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่าย 3 นาทีแล้วนะคะ ก็คือเป็นเวลาที่เริ่มบ่ายแล้วใช่ป่ะแล้วคืออุ้มก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะมันดูแบบอยู่บนรถจะแบบจะเต้นก็ไม่ได้ จะแบบนอนก็ มันก็ยังไงยังไงอยู่นะคะ จะนอนพื้นที่มันก็แบบเออเล็กไปมั้ง จะทำยังไงดีนะคะ สิ่งเดียวที่อุ้มนึกออกก็คือ การฟังเพลงนั่นแหละค่ะ แบบหาอะไรดูแบบในคอมเนอะเพราะเราเอาคอมมาด้วยนี่ เพราะฉะนั้นนะคะ อุ้มก็จะมาหาอะไรดูในคอมนะเปิดเพลงฟังนะคะ เพราะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้วด้วย ดู เปิดคอมก่อน สรุปลืมชาร์จแบตคอมนี่ฮาเลยนะ เฮ้ย ลืมเหรอ ลืมชาร์จจริงเหรอ
หนูอะ
เอ้ย บ้าน่ะ ใช่ค่ะ ลืมชาร์จแบตคอมค่ะ จริงจังนะเนี่ยแบบ เดี๋ยวเราก็จะหาซีรีส์ดูในโทรศัพท์ค่ะ เพราะเรามี Netflix เพราะฉะนั้นเราก็มาดูซีรีส์กันในเครื่องดีกว่า เฮ้ย เซล ซึ่งอย่างแรกเลยคืออุ้มต้องจัดที่นอนก่อนถึงแม้อุ้มจะไม่รู้จะเริ่มจัดจากตรงไหนดีนะคะ ก็เดี๋ยวอุ้มจะตรงนี้แล้วก็มีผ้าห่มเรียบร้อย
หมอน
เออ นี่มีหมอนด้วย นี่หมอนตั้งตรงนี้ เราก็จะนอนนี่ ขากับประตูรถนี่มันช่าง เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
เห็นแล้วท้อ <laughs> เอ้ยมีขนมด้วย
พอดีเป๊ะ
เราจะมาดูวันนี้กันดีกว่า ปิ้ง อุ๊ย มันเป็นอย่างนี้ มันก็คือเส้นใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะ แต่ข้างหน้ามันดูเส้นใหญ่โอเวอร์มากเลยอะดูดิ พอแกะมามันก็เป็นแบบนี้นี่นะคะ เราก็จะมาแข่งกันกิน คือถ้าใครหมดก่อนก็คือชนะ
หนึ่งสองสาม
หมดแล้ว อุ้มเหลือแค่นี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรดูกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะ เอ้ย เรามาเล่นเกมดีกว่า ตอนนี้นะคะ อุ้มเป็นคนที่ติดเล่น Among Us มากๆนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนจะเล่นด้วยหรือเปล่านะ นี่ของอุ้มก็แบบ เฮ้ย สีดำน่ากลัว สีดำแกเลิกลักอ่ะ อ้าว ไม่ใช่ ก็ตอนนี้นะคะ ก็คือเริ่มเย็นแล้วใช่ไหม เราก็แบบว่าเริ่มหิวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้เจ๊ลุงพาไปหาอะไรกินนั่นเองนะคะ อุ้มจะไปสั่งที่แม็กนะคะ อุ้มจะกินเป็นเบอร์เกอร์นั่นเอง สั่งแบบที่เป็น drive thru นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องลงจากรถนั่นเองนะ เราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่า เอาเบอร์เกอร์ไก่แม็กเซเวอร์ค่ะ
เป็นจับคู่ Mass Server เป็นไก่เปเปอร์คู่กับอะไรคะ
ใช่ค่ะ ไอติมค่ะ ค่ะก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีไอติมของเจ๊ลุงด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเอาไอติมให้เจ๊ลุงก่อน เอาจริงๆอยู่บนรถมันก็ไม่มีอะไรให้ทำมากอะแบบกินนอนเล่นต่างๆแค่นี้เท่านั้นนะแล้วรถก็คือแบบจะต้องขับไปเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะ แบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่กินข้าวเสร็จเนอะเราก็คือมีขนมอีกอันนึงเป็นอันที่อุ้มอยากเล่นนั่นเองเนอะเพราะว่าเห็นคนรีวิวใน TikTok เยอะมากแต่ก็แบบอยากรู้มันอะไรขนาดนั้นนั่นเองแล้วคนบอกว่าใน TikTok บอกว่า มันกินได้แต่มันก็ไม่กินดีกว่า <laughs> อุ้มก็เลยแบบอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะนี่เราเอาลงมาก่อนปัก ฟุบเราแกะเราแกะเราแกะ อ้าวมันเลอะมืออะอย่างนี้แล้วก็ เอามาเป่ากันดีกว่า อารมณ์แบบลูกโป่งวิทยาศาสตร์แบบ ที่เคยเล่นเล่นกันอะ มันเป็นเจลลี่ มันก็กินได้ พอแล้วว่าพอดีกว่า ก่อนที่เราจะ ไม่ไหวกันนะคะแล้วก็อุ้มจะ วาร์ปไปข้างหลังเพื่อกลับไปนอนแล้วเพราะว่าง่วงมากแบบตาจะปิดแล้วตาแบบ ไม่ไหวแล้วเพราะว่าออกมาตั้งแต่แบบเช้าเลยนะคะแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลยนะคะถึงนอนไปก็นอนไปแบบนอนเล่นอะไรอย่างงี้แต่ว่า ตอนนี้เพลียมากๆ <laughs> ฉันก็จะไปนอนนะคะ และเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอน เย็นๆหรือว่าดึกๆนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ก็6 โมงแล้วเนอะก็ พอแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน แต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิด ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึง มาก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการทำ challenge อยู่บนรถทั้งวันค่ะมันก็ไม่เชิงว่าจะอยู่บนรถทั้งวันขนาดนั้นนะคะมันก็ยังมีความแบบว่า ยังกว่าเราจะออกจากบ้านเนี่ยกว่าเราจะออกจากบ้านก็10 โมงกว่าใช่ป่ะแล้วพอแบบอยู่ตรงนี้มันก็แบบทุ่มกว่าๆแล้วนะคะคือมันก็ไม่เชิงว่าแบบจะถ่ายทั้งวันขนาดนั้นแต่ก็ถ่ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะก็ประมาณนี้เนาะแบบทุกคนสนุกกันไหมคะแบบชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็คืออยากให้อุ้มไปทำ challenge ที่ไหนอีกสามารถที่จะบอกไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวอุ้มจะไปอีกนั่นเองเนาะแบบอยากให้อยู่แบบห้องน้ำทั้งวันห้องครัวห้องนอนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวอุ้มจะยกหยิบขึ้นมาถ่ายคลิปนั่นเองก็ไหนๆด้วยความที่ว่าเราจบ challenge แล้วใช่ไหมเดี๋ยวอุ้มจะแวะซื้อของแป๊บหนึ่งนะคะก่อนที่จะกลับบ้านนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอุ้มจะซื้ออะไรก่อนกลับบ้านบ้างตอนนี้อุ้มก็เข้ามาในเซเว่นแล้วนะคะก็คืออุ้มจะมาซื้อ skinsista เนาะเดี๋ยวจะให้ดู ที่อุ้มมาเจอเนี่ยคือมันเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะแล้วก็ในทวิตเนี่ยมีคนตามหาเจ้าตัว skinsista เยอะมากเพราะฉะนั้นอุ้มต้องซื้อตุนไว้นะคะเพราะนี่แบบตอนที่อุ้มเห็นในกล่องของมันเนี่ยคือเหลือน้อยแล้วอุ้มต้องซื้อมาตุนไว้ใช้ดีขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยตามหานั่นเองเนาะเพื่อนๆต้องรีบซื้อมาตุนกันแล้ว ไปจ่ายตังค์กันดีกว่า ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะข้อศอกชน นั่นแหละก็ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมบอกนะคะว่าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอีก